สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ประกาศตามหาลูกค้า ค่ากาแฟ 221 บาท 50 สตางค์ โอนมา 22,150 บาท วันที่ 31 พฤษภาคม 68 ร้าน Mount Wind Tree Cafe คาเฟ่ชื่อดัง ริมถนน 3052 ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ประกาศผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊กหลังมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ แล้วโอนเงินเกินค่าอาหารโดยระบุดังนี้ เรียนลูกค้าชาวต่างชาติ 2 ท่าน ที่ปั่นจักรยานมาแวะทานกาแฟร้านเราช่วงเวลา 8:53 น. วันนี้ท่านได้โอนชำระค่าสินค้าเกินจำนวนให้กับร้านเรานะคะ รบกวนกลับมาติดต่อรับเงินทอนของท่านด้วยนะคะ ค่ากาแฟ 2 แก้ว เป็นเงิน 221 บาท 50 สตางค์ แต่ลูกค้าได้โอนเงินให้จำนวน 22,150 บาท กรุณากลับมารับเงินทอนคืนด้วย ขอความกรุณามาติดต่อรับคืนด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์ 0895158357
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ